นี่นะครับ สวัสดีครับผม ก็อยู่กับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ลูกค้านะครับผม อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับผมนัดมาดูรถนะครับ นี่ตอนนี้ก็กำลังเช็ครถเลยนะครับคันนี้ปีรถปี63นะครับผมถือโอกาสรีวิว รถมือสองนะครับผมจากที่ห่างหายกันไปนะครับผม เพราะว่าไปรีวิวแต่มือหนึ่งนะครับนี่นะครับมือสองกลับมาแล้วนะครับผมเพราะว่ารถเข้ามาใหม่ลูกค้านะเข้ามาดูถือโอกาสรีวิวนะครับปีรถปี63คันนี้นะครับ ลูกค้าก็ดูแล้วนะครับผมมีพื้นฐานในการใช้รถนะครับนี่กำลังเช็ค มีไอป่ะพ่อไม่มีไอก็เครื่องดีครับผม นะครับควันบะขาวนะควันขาวออกนี่เครื่องหลวม นี่นะครับ ลูกค้าก็กำลังเช็คอยู่ นะครับ ปีรถปี63ตอนนี้จัดโปรนะครับผมได้ส่วนลดไปแล้วนะครับเหลือดาวอยู่ที่ 50,000 บาทเท่านั้น ได้ผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังหนึ่งตัวนะครับผมผ่านหลังเราก็เลือกได้จะเป็นผ่านบุกหรือว่าผ่านพวนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็พาลูกค้าลองดูนะครับผมแล้วก็ดูกันว่าจะปิดการขายกันได้ไหมนะครับ สำหรับนะครับผมถ้าลูกค้านะครับผมดาว 50,000 ตามโปรนี้นะครับค่างวดเป็นไงนะครับ ก็ งวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 นะครับ พอถึงรอบปีจ่ายนะครับผมที่ 100,000 นะครับผมกับ 5,000 บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมสะดวกเป็นรายเดือนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ตกเดือนละนะครับผม 9,500 บาทนะครับผม เดี๋ยวก็รอลุ้นกันนะครับ ลูกค้าก็ มีใจนะผมให้คันนี้ประมาณ 80% แล้วนะครับผม แบบสีน็อตยังเดิมๆใหม่ๆเลยครับ อันนี้ สิ้นหลวมลูกหมากนี่ก็ได้เปลี่ยนออกให้ไหมนะครับ ครับพวกอะไรตัวไหนบดีก็เปลี่ยนออกให้ครับพ่อ
พวกนี้ก็เปลี่ยนไม่หมดบ่คือมันแตกมันอย่างนั้น
ตัวไหนครับ แม่นครับผมถูกต้องครับ ตัวไหนแตกเราเปลี่ยนให้ใหม่ครับ
เปลี่ยนไม่หมดบ่
ถูกต้องครับผม กองก็ได้เปลี่ยนครับพ่อกองแบตนะครับ ลูกค้าก็กำลังสอบถามดูนะครับผมรายละเอียด โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนเซ็นเอกสารเซ็นสัญญากันเลยนะครับ
นี่นะครับ ลูกค้าก็เซ็นสัญญาจองกันแล้วนะครับผมก็ถูกใจโปรโมชั่น นะครับ ถูกใจรถนะครับผมรถสวยนะครับผมนี่กดเยี่ยมกดเยี่ยมนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะผมก็ติดต่อภูผามาได้นะครับ ที่เบอร์ 061 นะครับ 0180354 ก็ฝากลูกค้านะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าถูกใจนะครับ เดี๋ยวภูผาก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ